สวัสดีครับ 3 SHOP มาแล้วจ้า วันนี้มาเสนอสาย iPhone นะครับ แต่สาย iPhone ตัวนี้มันแตกต่างกับสาย iPhone ตัวอื่นมันยังไงกันแน่นะครับ ก็คือสำหรับคนที่ไม่ชอบสายยาวพันลุงลัง
Oh, come on.
สายตัวนี้ตอบโจทย์คุณได้นะครับ Joyroom ทำมาพิเศษเลยเป็นสายผ้าถักยาว 20 เซนนะครับ วัสดุเนื้อดีพรีเมียม และที่สำคัญก็คือ output 3 แอมป์ด้วยนะครับเพื่อนๆ output 3 แอมป์ตัวนี้ผลิตมาจากอะไร Put Copper บวก P TPE นะครับ สามารถชาร์จได้ไว transfer ได้นะครับ น้ำหนักเพียงแค่ 0.15 กรัมแค่นั้นเองนะครับ ถือว่าเบามากๆ เดี๋ยวจะ unbox ให้ดูนะครับนะเพื่อนๆ แกะไงวะ ชวิงสายผ้าถักเนื้อดีนะครับ เห็นเขาบอกว่ามันรับน้ำหนักได้ถึง 5 กิโลเลยไอสายผ้าถักเส้นนี้นะครับ
Duh.
เหมาะมากสำหรับสาย gaming เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเอาด้านนี้ต่อ power bank ใช่ไหม แล้วด้านนี้ต่อกับมือถือ แล้วเวลาคุณถือเนี่ย แล้วคุณถือเล่นเกมเงี้ย มันจะไม่เกะกะนะครับ ผมบอกเลยมันจะไม่เกะกะ
Come on.
คือมันเหมาะจริงๆนะครับ 20 เซน สายค่อนข้างหนานะครับ ผมว่าสายหนากว่าสายเคเบิลบางตัวอีก แล้วราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างให้ดูนะครับ
Duh.
แล้วเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูว่างานตัวเนี้ย
Ah!
นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ร้าน 3 SHOP ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จะได้มีแรงการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ
Oh, come on.
ในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้ ช่วยๆกันนะครับ